พูดชัดๆ
ออกดอชดา
ต่อชัดตา
ดอชดา
ชัดตา
ออกเสียงว่าดอ
ต่อ แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพตราไปที่โรงเรียนก่อนค่ะ วันนี้นะคะ เพตรา ตะละลานะคะ จะพามาดูโรงเรียนสอนภาษาไทยค่ะ แม่ๆหลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ เราเป็นคนไทยทำไมต้องเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้จะพาไปหาคำตอบด้านในนี้ค่ะ กับ Thaikidsth ค่ะ และตอนนี้นะคะตูนกับเพตราค่ะ ก็อยู่กับคุณครูนิกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนิกนะคะ เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาไทย Thaikidsth ค่ะ
ข้อคอ
ควายออกเสียง
ออกเสียงว่า
เก่งมาก
การที่มาเปิดโรงเรียนสอนภาษาไทย Thaikidsth เนี่ยค่ะและแรงบันดาลใจในในตอนแรกเลยเนี่ยมาจากลูกชายค่ะพอดีว่านิ้งมีแผนว่าคือให้ลูกชายเรียนโรงเรียนอินเตอร์แล้วนิ้งมีความรู้สึกว่าการเรียนเรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยจุดอ่อนของเขาเนี่ยก็คือภาษาไทยเรื่องภาษาไทยแล้วคือจากประสบการณ์ที่ผ่านมานิ้งทราบเลยว่าเด็กๆส่วนใหญ่อะจะมีปัญหาภาษาไทยแล้วมีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องภาษาไทย
แม่ตัดมันก็ได้นะ
มากตอนขึ้น ประมาณ year one year two ขึ้นไปค่ะแล้วผู้ปกครองเพิ่งมาทราบว่า
แม่รักตัดเลย
ค่ะ
เขามีปัญหาตอนที่มีปัญหาแล้ว
ใช่ตัดตรงนี้
แล้วนี่ นี่ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ควร
มันจำเป็น
ใช่แล้วเราไม่ควรให้
ปัญหามันเกิด
ปัญหาเกิดขึ้นเราค่อยมานั่งแก้แล้วคราวนี้ค่ะเด็กก็จะ
แม่ไม่ใส่
รู้สึกแอนตี้แล้วก็รู้สึกไม่โอเคกับภาษาไทยไปแล้ว
แม่ ทำใส่เนื้อ แม่
อืมอ๋อไปตาออกเสียงให้คุณให้คุณครูฟังดิคะ
ซึ่งถ้าถ้าโดยทั่วไป
งง
งอ งอ
อย่างนี้พูดไม่ชัดทำไงอะคุณนิก จริงๆเพตราจะเป็นเด็กพูดไม่ชัดอยู่บางพยัญชนะ
ค่ะถ้าเด็กพูดไม่ชัดโดยเริ่มต้นถ้าเกิดคุณแม่สังเกตเห็นว่าเขาพูดไม่ชัดก็ต้องปรับเขาเลยค่ะเพราะการปรับเขาแล้วก็พยายามให้เขาพูดพูดนำเขาแล้วก็นำการพูดที่ถูกต้องให้เขาเลยเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าไปนานๆเข้าอะค่ะจะติดคราวนี้จะก็จะเกิดปัญหาแล้วก็แก้ยาก
ค่ะ ค่ะ อ่า จะติด ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้เพตราเก่งมากเลยค่ะ โอ้โห คูเปอร์ก็เก่งมากแท็บด้วยไหนครับ กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนหึงขันขอพานวางจัน
ยังไม่รู้เลยเออ
ขอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ เด็กๆได้รู้จักกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันหมดแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะหลักสูตรที่นิ้งนิ้งนิ้งพอดีว่านิ้งมีก่อนหน้านี้นิ้งไปทำวิจัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะที่อเมริกาแล้วนิ้งพยพยายามที่จะเอาฐานงานวิจัยเข้ามาเข้ามาแล้วก็วางหลักสูตรอะค่ะให้เหมาะสมแล้วก็ตอบสนองกับเด็กในวัยนี้โดยที่นิ้งพยายามให้ภาษาไทยอะให้เด็กๆรู้สึกว่าเรียนภาษาไทยแล้วสนุกไม่เบื่อโดยเอาฐานงานวิจัยมาตั้งแล้วก็บูรณาการผ่านการ
ค่ะ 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 อืม
แม่อันนี้ไม่ใช่
เล่นแล้วก็การพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็พัฒนาการด้านต่างๆเข้ามาผนวกรวมกันเพื่อให้เด็กๆรู้สึกว่ามาเรียนภาษาไทยแล้วมีความสุขและสนุกในการเรียนรู้
อันนี้ไม่ใช่ ค่ะ อ๋อ
อยากได้สีอะไรคะ สีแดง โอเค อ่ะ ได้แล้วเก็บไว้ก่อนเลย คนต่อมา คนที่นั่งเรียบร้อยคนต่อมาครูจะให้แล้วนะ คนต่อมาคือเพตราโอ้ยคุณครูเหลือสีเต็มเลยเพตราอยากได้สีอะไร เอาสีดำเหรอคะ โอเคอ่ะ
ก็สนุกดีเหมือนกันนะ
โอ้ยกลมหรือยังคะ ใครเป็นก้อนกลมๆเหมือนคุณครูเราบ้าง ว้าว เป็นก้อนกลมๆแล้วยังเก่งมากเลย โอ้โห สวยมากเลย เอาละ คุณครูมีตัวปั๊มให้ ใครจำได้บ้างว่าตัวนี้เขาชื่ออะไรนะ เขาจะออกเสียงว่ากอ กอ ว่า โอ้โห เก่งมาก ไปหานิตาออกเสียงว่า กอ ครูชื่อว่า ขอไข่ เก่งมาก ขอไข่ออกเสียงขอ
พยัญชนะที่ติดอยู่คือสีคือตัวอะไรคะ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ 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 เก่งมากค่ะอ่ะ แล้วเพตราติดลงไปที่ดอกไม้สิคะ
ประสบการณ์ส่วนตัวคือคือพี่ตูนเองเนี่ยจริงๆตอนนี้พยายามจับเขาเขียนกอไก่ขอไข่คือเราสอนแบบคนเป็นแม่คุณนิกเราก็ไม่รู้ว่ายังไงปรากฏว่าเขาจะไม่ทำตามเพราะมันไม่ใช่การเล่นมันเหมือนแบบเราเราแบบให้เขาเขียนอย่างเงี้ยหรือว่าเราอาจจะยังสอนไม่ถูกทีเนี้ยเมื่อสักครู่ได้เห็นเวลาน้องเพตราเรียนกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยทุกคนดูมีความสุขมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเป็นการเล่นใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วนิกอะมองว่าเด็กเด็กๆอะค่ะจะเรียนรู้ได้ดีถ้าเขาเรียนรู้อย่างมีความสุข
อือหือคำนี้ดีมากคุณนิกค่ะ
ดังนั้น ค่ะ ค่ะ ดังนั้นก็คือคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเรียนภาษาเรียนภาษาไทยผ่านการเล่นอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นหมายถึงว่านิกอะอิงความสุขของเด็กๆเป็นหลัก
อืม
อิงตามพัฒนาการของเขาเป็นหลัก แล้วเอาภาษาไทยเข้ามาใส่ในกระบวนการของการเรียนการสอนหรือการจัดกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการบูรณาการพวกศิลปะ
อือหือ
วิทยาศาสตร์ หรือว่าคณิตศาสตร์เข้ามา
มาเลยค่ะ เพตาสีอะไรดี โอ้เพตาได้ตัวอะไรนะครูขอดูก่อน ตัวนี้เขาชื่อขอขวด ออกเสียงขอ เอาล่ะเพตาโยนเลย เพตาจะชุดลงไหมนะ
นี่
เก่งมากค่ะ
เพราะว่าจริงๆเด็กในวัยเนี้ยค่ะ คือเราควรจะต้องฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาให้แข็งแรงก่อน กล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
กล้ามเนื้อมัดเล็ก เพื่อปูพื้นฐานเขาไปสู่การเขียนที่มีคุณภาพในอนาคตนะคะ ดังนั้นตอนนี้
อืม
เราก็พยายามให้เขาเล่นเล่นบอร์ดเกมเพื่อทำให้รู้ว่าทิศทางของการเขียนพยัญชนะ
เป็นยังไง
เป็นยังไง ใช้บอร์ดเกมอันนี้ค่ะ คืออันนี้นิกดีไซน์มา แล้วก็วัสดุทุกอย่างและสีคือ non toxic หมดเลยที่นิกสั่งทำมาพิเศษเพื่อที่จะทำให้เขาเห็นว่าทิศทางการเขียนเป็นไง
อ๋อค่ะ
เขาจะเห็นว่าเดี๋ยวเอางองูไปหางูตัวนี้เพื่องูระหว่างทางเขาก็จะเก็บเหรียญทีละหนึ่ง
เอาละเช้าวันต่อมา แม่ไก่ก็ออกไปหากินอีกแล้ว จะเอาอาหารไปฝากลูกๆ ดูนะว่าแม่ไก่เขาจะเดินยังไง เดินขึ้นมา เจอบ่อน้ำ พักกินน้ำก่อน หลังจากนั้นจะเดินขึ้นภูเขา เดินลงภูเขา
อาชิตา
แล้วเขาจะเดินกลับมาหาใครล่ะ
แล้วแม่ไก่จะกลับไปหาลูกเจี๊ยบยังไงนะ
อ่าแม่ไก่กลับไปหาลูกเจี๊ยบได้แล้ว
พอเด็กเล่นไปหลายๆรอบอะค่ะเขาก็จะสามารถเรียนรู้ทิศทางของการเขียนไปได้โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องมานั่งจำ
เก่งมากค่ะขึ้นภูเขาลงภูเขาแล้วก็เก่งจังเลยโอ้โหแม่ไก่กลับมาหาลูกเจี๊ยบได้แล้ววันที่สี่แม่ไก่ก็ยังออกไปหากินเหมือนเดิมอีกคุณครูจะให้เด็กๆเอาสแตมป์เนี่ยไปสแตมป์ที่ตัวกอไก่ กอไก่กอไก่กอไก่แม่ไก่เขาจะได้หาทางกลับบ้านได้แต่ก่อนอื่นมาช่วยคุณครูนับก่อนดีกว่าว่ามีกอไก่กี่ตัวสี่ ห้า หก ใครเอ่ย
ใครเอ่ยใคร
เพตราเพตราชอบสีอะไรคะ สีม่วงแต้มลงไปบนตัวกอไก่อูเอลลี่เก่งมากเลย
ชิตาได้ไหมนะ
คูเปอร์ก็ทำได้ด้วยอ่ะเพตราได้ไหมคะ
เริ่มเริ่มจากที่อ๋อเก่งมากค่ะเอลลี่
สวยมากเลยค่ะโอ้โห
โอเคเยี่ยมมาก
โอ้โห โอ้ลิต้าเป็นตัวที่สองแล้วตัวที่สาม
เราจะใช้สื่อการเรียนรู้ที่ได้ จัดทำขึ้นหรือว่าสั่งผลิตขึ้นโดยเฉพาะอะค่ะแล้วก็ทุกอย่างก็คือเราทำมาจากความตั้งใจก็คือจะเป็นปลอดสารพิษทุกอย่างที่ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆอะค่ะก็คือ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อะไรคะลูก
ผ่าน เด็กๆจะเรียนรู้ผ่านเกมการเล่นต่างๆอะค่ะแล้วก็จนไปถึงการเขียน
อื มจะทำให้เขาแบบไม่เบื่อให้เขาสนุกใช่ไหมคะอ๋อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพตรารู้ไหมว่าวันนี้ที่คุณครูให้เพตราเล่นข้าวที่มีสีเนี่ยจริงๆมีพยัญชนะอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยคุณแม่เพิ่งเห็น
ใช่ไม่เบื่อค่ะ
ตาอยู่นะ โอ้ยหลับตากันหมดทุกคนเลยเอาเอลลี่หลับตาแล้วโอ้ อาเด็กๆลืมตาได้ละจ้า พี่หนูดีมาละจ้าพี่หนูดีเนี่ยจะมาบอกลาเด็กๆวันนี้เด็กๆน่ารักทุกคนเลย
อันนี้ของ
เอาละค่ะ ตอนนี้เพตราได้เวลาไปโรงเรียนต่อแล้วไปเรียนกับเพื่อนๆต่อแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณนิกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยคุณนิกที่นี่อยู่ที่ไหนยังไงคะ
ที่นี่อยู่ที่ The Crystal Park เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะอยู่ชั้นสามโซนการศึกษาค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก Thaikidsth ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ที่นี่ก็สร้างจากแรงบันดาลใจของความเป็นครูแล้วก็หัวใจของคนเป็นแม่ค่ะ
ค่ะลูก นี่แรงบันดาลใจของการเป็นครูแล้วก็หัวใจของคนเป็นแม่นะคะ
ค่ะที่อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกๆแล้วก็เด็กๆทุกๆคนค่ะ
ได้ค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณคุณนิกมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปเพตราเดี๋ยวเรา